แล้วคอนเสิร์ตนี้ต้นไปเป็น guest มากกว่านะคะ อาจจะไม่ได้เป็นธีมหลักของงานแต่ถือว่าได้เจอต้นธนษิตละกับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า The Diva and Win นั่นเองนะคะเดี๋ยวมันเป็นดีว่าเหรออ๋อนี่คุณไม่รู้เหรอต้นธนษิตคือดีว่า
อืม เฮ้ยดีว่ามันได้ได้เหรอ
อยู่กับผู้หญิงเหรอเขาเป็นผู้หญิงเดียวเหรอ
เออ
แต่ต้นเป็น guest นะ
ใช่ เออ
อ๋อก็เรียกว่าเป็นความพิเศษล่ะจริงๆแล้วมันจะมีอยู่แล้วนะคนที่ชอบนักร้องที่เสียงดี
อืม อืม
อาจจะชอบมากกว่าที่บุคลิกเต้นหรืออะไรอย่างนี้ใครที่ชอบในเรื่องราวของดีว่าห้ามพลาดก็คุณจะได้เจอกับสี่นักร้องสาวตัวแม่เลยนะคะ
อืมอืม อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณนัดดาวิยการ คุณวิยดากุมารชุน อันนี้
อืม
คุณวิยดาโกมารกุลนะนครอันนี้ใครชอบมากนะคะแล้วก็มีคุณรวิวรรณจินดา
อืม หัวพี่อุ้ม
แล้วก็มีนารีกระจ่างคันธมาศนะคะพร้อมด้วยสุดยอดนักร้องแนว
อืม
entertainer คุณวินวีรชัยนะคะ ในคอนเสิร์ต The Diva and Win นั่นเองค่ะ
อืม เฮ้ยแล้วก็ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตนี้เลยอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
ต้องแบบสุดยอดมากนะคะแบบอยู่ในนั้นได้เนาะ
ต้นธนสิทธิ์ได้ไปเป็น guest พิเศษ
อ่าฮะ
เมืองไทยต้องเรียกได้ว่าเรานับหัวกันได้นะว่าใครเป็นนักร้องที่แบบสุดยอดในเรื่องของเสียงแบบนี้จะพูดหลายครั้งว่าต้นธนสิทธิ์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะควรค่ากับการเป็นแชมป์อาคารที่แดนเอเชียมากคือเราชอบเขานะแล้วซิงเกิลทุกซิงเกิลที่ออกมาเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนในเรื่องของเนื้อหา
อืม อืม เออเออ อืม อืม เออ
จังหวะที่สำคัญเสียงต้นก็ไม่เหมือนใครด้วย
อืม อ่าฮะ
ใครที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตนี้วันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม 2557 ที่Royal Paragon Hall นะคะ
อืม
รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังเลย
เออ
นอกจากต้นแล้วก็ยังมี guest พิเศษอีกหลายคนนะคะแล้วบอกว่างานนี้นอกจากคุณจะได้ฟังความเสียงที่เรียกว่าอะไรล่ะฟาดฟันกันแล้วเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานเฮฮาความประทับใจ
อืม
บทเพลงไพเราะทั้งย้อนยุคทั้งทันสมัยไทยสากลครบแน่นอนแล้วคุณจะรักคืนนั้นไปเลยล่ะ
อ่าฮะ อืม
เพราะว่าอย่างนั้น
เขาใช้คำว่าติ่งเนี่ยนะคุณคือถามคุณอย่างคุณเป็นแบบติ่งเกาหลี
อ่าฮะ
ไม่เป็นคำแบบหยาบนะ
ไม่ค่ะติ่งได้แล้วก็เหมือนกับติ่งหูนี่แหละ
พูด เออ
ใช่ไหม
คือมันติ่งหูคือเด็กที่เป็นติ่งไง
ใช่
ยังอายุยังแบบว่ามต้นมปลาย
หรืออีกระยะหนึ่งก็เหมือนเราเป็นติ่งศิลปินเป็นติ่งหูของศิลปินเราทำอะไรเราจะรู้หมดเราจะติดตาม
อืม ด้วย
ดังนั้นแพรเข้าใจคำว่าติ่งนะ
พอแล้วไม่อยากอะไรอย่างงี้
คำว่าที่เขารู้สึกไม่ชอบอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาในโลกออนไลน์อาจจะมีการโต้ตอบที่รุนแรงปกป้องศิลปินรุนแรงเกินไปใช่แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็คือคนที่
อ๋ อต้องตีอะไรอย่างงี้
support ศิลปินถามว่าถ้าไม่มีติ่งเนี่ยศิลปินก็จะไม่เป็นศิลปินนะ
อืม อืม ไม่ก็ใช่แต่หมายถึงว่าบางคนถือไหมคำนี้ที่บอกว่าเอฟอะไรเงี้ยไม่เนาะเพราะแบบว่าเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ ไม่หรอกไม่ถือเลย ก็คือคำถือว่าเป็นคำเรียกย่อแฟนคลับละกัน
เออ
เอามาฝากกันสำหรับคนที่อาจจะชื่นชอบในเรื่องของการร้องแบบดีว่าโดยเฉพาะแฟนคลับของต้นธนสิทธิ์นะคะที่ยังไม่รู้บางคนยังไม่รู้ว่าต้นเป็น
เออ
guest นะคะก็ซื้อบัตรกันได้ไปดูกันได้
อืม อ่า นี่เป็นคอนเสิร์ตที่ดีคอนเสิร์ตหนึ่งนะคะขอบคุณดีเจแพรด้วยค่ะ
ค่ะ เยอะเลย
ขอบคุณ